ในบ้าน
อืมสบายดีเด้อพี่น้องอืมทรายก็แก่ไม่ไม่อีกเด้อเนี่ย มีคนตายแล้วในบ้านที่แตงแตงแตงเลย
ฮะ
กับใครได้เนาะตายอีกเนาะ นี่จังซี่เลยนี่แล้วแก่ไม่มานี่นี่เลยนี่ อืมเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่ไม่ทอนบางยาวนี่ แล้วมันจะแก่เขามาเมียน แล้วก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
มันมุนแล้วก็ใส่อันเลย
อืม
ล้อมันมุนแล้วก็ใส่มันมุนเลยแหละ
อืมแปลงใหม่เตะ
เอ้าเฮ็ดใหม่เนาะไอ้เฮ็ดเฮ็ดตัวใหม่แล้วหันตีนออกไปซุบใส่เลย
นี่ เอารถนี่แหละแกนี่รู้จักอยู่ละแกมานี่ อืมเห็นบ่ลูกเคยเห็นนะ เบิ่งแน่ให้ให้รู้จักเนาะแบบใดว่าอันใดเป็นแบบใดหะนะ เออสี่แจงให้ฟังก็ให้เข้าใจเนาะอืม อืมอันนี้แหละเราก็สิตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเอาลงเตาเลยนี่อัดเลยเด้นะอัดไฟเลยเตานะ อัดไฟแล้วก็สิควัดแล้วนี่ มันเย็นแล้วก็แล้วก็จกจกตัวนั้นแล้วก็เอาไม้ซุ่มนี่ลง นะพี่น้องอืม ไผเนาะตายเนาะ ประกาศเลยอยู่วัดพู
นี่พังประกาศแหละ
อืม
ตายพังไปด้วย
ฟังก่อน
นี่จะถาม
ยันไม้ลงนะพี่น้อง ปรับไม้ลงแต่โลเลย นักเติบได้สองท่อนอันนี้ก็ได้ ไม่ได้ง่ายเลยนะ พอดีเอาเห็ดปั๊มไม้ขึ้นล่อ ปั๊มไม้ขึ้นปั๊มไม้ลงอะไรล่ะฮะเห็ดนั่นนั่นแหละ แล้วก็หาแนวย่อยังขึ้นก็สอดล่อเขาแล้วซุกเขาบาด นี่แล้วลงเลยนี่ อย่างนั่นแหละพี่น้อง เบิ่งเอาลูกหลานเลย ดีดจะได้เวียกได้ดีดก็ได้ดีดกลางเว้นอีกได้ ใช่ค่อย คักปันยังเห็นบ่ฮะ แดดแดดแดดจ้าขนาดเลยห่อนเฮยย่อยเฮยย่างก็เอาไม้มากก็ได้ ไม่ได้ง่ายได้เผื่อไม้สะหอดเฮือนเนาะ มาหลินน้ำนางหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยังปลูกอีหยังอีกแล้วนะ บงมาอึ มันสิคืนอยู่บ่
โอ้ยสิบ่คืน แล้วสิบ่คืน
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะ ฮะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดบังอึเพิ่น เพิ่นปลูกเพิ่นย้ายขยายบังอึออกพี่น้อง
เบี้ยบักพริกอีกนะ
อืม อืม เพิ่นบงเฮ็ดแนวนี้
ยังยังยังมันก็
เอ้ย ฮะ มันสิบ่เหี่ยวมันสิบ่ตายบ่ล่ะ
อืมบ่ตาย
หืม
อืมบ่ไปตายสบายดีพี่น้อง แดดเอ้าช่องมือนี่ฮะ บ่ตายบ่ไปตาย
ฮ้อนอะไรได้มื้อนี้แดดฮ้อนได้มื้อนี้ แดดฮ้อนอีหลี
อืม
หมากถั่วเขาเป็นหมากถั่วพุ่มได้
นี่ฮะ บ่
อืมบ่เป็นหมากถั่วข้างนั่นนี่
อ้าว
หมากถั่วพุ่มเป็นหมากเลย
อันนี้ฮะ เห็ดนั่นนี่ฮะเฮาเห็ด แบบ
เฮ็ดได้
ง่ายๆไปนะพี่น้อง
เฮ็ดได้ได้นะฮะเฮ็ดได้ได้นะ
อืม นี่เห็ดแบบง่ายๆเด้พี่น้อง เอ้ายกขึ้นได้เฮ้ยพื้นที่แคบอ่ะ เออ
<laughs>
มันไปด้านได้พี่น้อง กิจการน้องล่าก็โอ้ย
พี่ พี่พี่น้องก็มาอื้อเพิ่นโอน <laughs> ก็มาอื้อเพิ่นเฮ็ด
นะ
เฮ็ดไปนี่ได้
เอาไข่แยงมาอยู่
ข่อยเอาขนมมาสู่เจ้ากิน เป็นดอกแล้วนี่ มันเป็นดอกแล้วก็เด็ด เด็ดมันกระโปรงไม้ผักกาดส้ม ไม่ยากดอก
นำไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นดอกแล้วเนาะ
อืม
หมากยังหมากน้อย
ตัดใบ มักอันมักอันนัดอันเขากินอันใส่อัน อันน้ำปลาเด้เขาละตักกินน่ะเด้หน่วยไว้นั่น
เออหมากนอด
เออ
หมากนอดสมๆนั่น
เออ
เออ
นั่นตัดใบมัน
เอาเกลือใส่เข้าปากแล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็กินเห็นเล็กน้อยเขาหมักกินนะ
อืม เอาไว้ยังสิได้เอาบักลิ้นละออก
เออ หมากนอด
อืมผักบ้วงกับผักตำลิ้นแล้วผักนอดอยู่นี่นะผักมักบวบอยู่นี่สี่อย่างอยู่น้ำกัน
อืม อืม
อยู่ในห้างน่ะเดียวนี่
หมากบวบก็ขึ้นเครือเลยเด้เนี่ยอืม
อืมเพราะว่าที่ได้เอาเสาสามเสา
ขึ้นยอดขึ้นเครือเลย
มาเห็นให้มันแน่น
อะไรข้าหมักแตง
เออเห็นไว้
อืม
มาแกง
เบี้ยบักเพชรก็งามๆนะ
อืม ยังเบี้ยวเพชรอีกยังจะได้ขยายออก
เบี้ยบักเบี้ยบักเพชรเขียวอันนี้
เออเคี้ยว
ตอนนั้นเบี้ยเพชรขาว
อืม
เออ ผสมข้าหมักแตงใส่นี่แตงกวาละปะ
อืม อืม เด็มันขึ้นแล้วเด็
<laughs> เอออันนั้นบ่
อืม
เบี้ยหมักแตง
เออยุกผัดยังฮะ หัวกูสิจูดอยู่ฮะ
เบี้ยหมักแตงพี่น้อง
ของอัน
ฮะ
ของประเทศจีน
มาอึ
มักอึยาวมักอึยาวทำคาศอกนี่
เออมาอึยาวอันนี้ฮะ
อืม
แตกเลยเด้
อืม
โอ้ยข่าใส่อันน้อยๆใส่เนาะ
เอาเขาลองทดสอบเบิ่งอันนี้ได้นี่ได้
ข่าใส่กาปังโม
เออว่ามันชุ่มบัดนี้ให้มันชุ่มแล้วมันแตก
<laughs>
แล้วเขาก็กล้าใส่ตัวนั้นนำเอา
อืม อืม
มันสิขยายออก
เครื่องปลูกเพิ่น เครื่องปลูกเพิ่นข้าวแพรวก็งามเลย
อืมอืม
อืม
อืมโอ้ตัวนี้แตกเนาะ
กะน้ำมืออึบ่นะกะ
เออ ของอาแล้วเพิ่นเอามาให้ก้า
เออ
ออกแล้วนี่
โอ้กะน้ำมืออึ
อืมมันอึยาวหันเดี๋ยวที่แรกเขาก็แบบ
คือบ่หดน้ำคือแห้งอยู่นี่
เออไม่ฮด
หดน้ำมัน
วันก็ฮดแดด
แม่หมอนก็เอาขนมมาสู่นางหลากินเด้อพี่น้อง ขนม ของผากน้องสาวเพิ่น
อืม จักไอ้มึง
ขนมของผากนางมน
เออมุนมาบ่
เอามาให้บ่บ่ได้มา ผากขนมนั่นแหละซื้อขนมมาให้แม่กินหลาย
สตรอเบอรี่
หลายอันอยู่ดอก อืม หลายอยู่เต็มถุงนางอ้นถือมาให้
ไปชื่อ
เออเพิ่นเห็นแม่มักกินในนี่เพิ่นก็เลย้ซื้อมาให้แม่กินขอยก็มาแบ่งให้เจ้ากินแหน่ให้ทาเบิ้ลแหน่เมื่อคืนนี่
อ้นค่ะ โอ
อืมมากินนะ แล้วก็ซื้อกาแฟนมนี่แหละมาปั่นกันกินอากาศร้อนร้อน มาลิ่นน้ำนางหลาพี่น้องเอ้ยแม่มอนกา จักได้สิอยู่เฮือนก็ได้ร้อนแห้ง มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินขนมมาลิ่นน้ำนางหลาแม่มอนกับ
วันนี้ก็
จักได้อยู่
แม่มอนก็ซื้อขนม มาต้อนลูกอีกแล้วพี่น้องเอา เอฟ ซี ที่หักบัดทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศเอา
บ่ได้ซื้อขนมนางมนผัก
ว่าซื้อบ่ เออน้องมนต์ก็ซื้อมาเนาะ
ซื้อผักมานำนางอ้น
อืม
ให้แม่กิน
เอาก็ขอบใจอันน้องมนต์นำหน่อยเด้อดีกว่าอืม
หลายอันอยู่ดอกเต็มทงบักใหญ่ทำสิกินกัน
โอ้ยเนาะ
คันแม่กินผู้เดียวนี่เป็นผิดกับบ่เบิด ขนมเพิ่นซื้อให้นะ
เออคนไปเมาว่าโลตัสคนเรื่องอะไรอืม อืม เขาเหรออืม อืม
อากาศร้อนนะ ก็กินกาแฟนม
อืมเดินมาก็ไอ้แฮะแฮะไปอืมไปว่า
ไม่ไอหรอกเท่าละ
อืม
พอสิแม่นบอกแต่จะนั่งทิ้งแล้วกินยาอยู่บ่
ซื้อซื้อไปกินอยู่บ่ล่ะ
ถือ ถือยาไปอยู่หากถือไปสิกินบุรบ่
อืม
ยาที่ไอเนี่ยพอเห็นยังยังคือเก่า
นั่นน่ะ มันเปลี่ยน
กินแล้วเขากินหมดแล้วบ่คอยกวดเบิ่งโหยังยาเป็นแผงเขาได้จะมาหมดแล้วเขาว่า
อืม
ก็ก็ก็
อ้าว
ก็ แกะกินยาค่ะ
บ่กินจำเจแล้วมันก็เบื่อ
กินแล้วซื้อแล้วก็กินให้หมดก็บอกยาน่ะสิไปจงไว้เฮ็ดหยังก็บอกเพิ่น
อืม คือเฮา กินแต่ยาแล้วก็เบื่อคือข่อย โอ้เดือนหนึ่งบาเดือนหนึ่งสองเดือนซื้อกินไหมแต่ละเทื่อ
มามากินขนมหวานนำกันเด้อลูกหลานเด้อเอ้ยมา
เบิ่งรถนี้ มีซ้า
กล้วยนะ
ย กล้วยเนาะ
อืม
อืมจากเขาเนาะ
กล้วย อะไรก็ไม่ยัง
สตรอเบอรี่เนี่ยคือกลาง
องุ่นแล้วเขาใส่ทางกลางใส่นะ กล้วยเนาะ
อืม เอารสกล้วยอยู่ อืมขนมไข่กล้วย แป้งกล้วย
น้ำมันคืออะไรผัวจับ
จาก ตัวหายตัวไปปิ้วหรอก รับฝืนรับที่อ่ะ มาไปทางไหน เฮ็ดอีทางไหนมาดิ
เพิ่นสิเมื่อนี่ข่อยอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
บ่เมื่อดอกแม่เมื่อมันก็มาอีกคือเก่า
อืม
เมื่อก็มา
มันติดนี่แหละเนี่ย
อืมมันมีหลายคนอยู่นี่
อืม
ไม่ได้เขาพากระก้น หม่องเย็นเขาเราจะไปโกนล่ะ กูพ่อพระราชเทพื้นจ้ะบ่อยเขาโกน
มันหลายหมู่เด้มีหมู่หลายหลายโตเพิ่นเลยกลื้งติดพี่บัดน่ะ
อืม นี่ยังกับพื้นที่มันกว้างไงมันไม่มักอยู่แบบนั้นอยู่คนเดียว มันมีผู้ได้ญาติเพิ่นกินข้าวแม่ เขาอยู่พี่นะมันมีหม่องญาติญาติกระแซก อืม
เฮ้ยสิญาติมันอยู่ในหันก็ได้
แล้วมันมีผู้ได้ญาติมันแล้วมันก็มันบ่กินมีอาหารแซ่บมันก็บ่กิน
อืม
แล้วที่มองนี่หันมองนี่ก็แซ่บ
นางดุกดิกก็ให้แต่ผัวเพิ่นกินข้าวนะเพิ่นก็ได้แต่เบิ่งยืนเบิ่งใน
ญาติ อืมเป็นตาหน่ายเนาะ
ผัวกินอิ่มได้จังได้ยากจังได้ย่างเขามากิน
เด็กเด็กได้แนวกันเลยกับแม่มันเบอร์สิบเอ็ดเลย
สิว่าอะไรซะ
นางตาลคนน่ะนิสัยแม่มัน
ข้าวดำในอิ่มแล้วนางเมียจะเขาไปกินมันยังเค็มยังไงนะ
อ้าวจิ้มนะ เออลูกดอกคนหัน คนหัน
ลูกดอกยัง
ลูกดอกอาจจะเพื่อจะเฮ็ดอีช้างของเพิ่นหัน
อืมขนมมันแสบปะ
อืม อืม นี่แนวจิ้มนี่แนวจิ้ม อืมอืมเอาเหยียบเอง
กล้วยคือกันอย่างนี้ค่ะ
แต่เขาก็ผสมกับกล้วยกับแป้งหันแล้วแม่อืม
อืม เป็นแซ่บเป็นแซ่บ
ถั่วเหลืองบอกว่าใส่หมูบอก
อืม ใส่มีใส่ยังแซ่บเลย
อืม อืม
ไปมันก็ถ่ายบนเพนนอนนี่แหละบนห้องนอน <laughs> ถ่ายวิดีโอให้แม่เบิ่งนะ นี่แหละแม่บนห้องนอนกลางมุ้งแล้วแม่มียุงเพิ่นว่าอืม
ก็ไม่ยุ่งเลยฮ้อน
อืม มีมุ้ง
อืม
มีมุ้งกลางนอน ผ้าห่มมันพวกที่นอนพวกที่อยู่ก่อนนะบ่ซักพี่แม่เด้ยมีแต่ผ้าห่มดำๆเพิ่นว่า
อืมแล้วก็เทเขาไปซักไป
นอนดำเออดำก็ซักเอาลูกเพิ่นว่าซักสัญญาปั๊บนุ่มมันก็หอม
อืม อืม
มีผู้หญิงสองคนไปอยู่ในหันนะ
เออ
ไปอยู่ได้สองเดือน ได้เงินเดือนแล้วเขาหลักนี้
อ้าว
หลักนี้กลางคืนเลยมันบอกมาอยู่เลย
คือเดี๋ยวนั้นไปทางผม
จักจักแต่เขาเป็นอีหยังบ่ฮู้
มันบ่มีงานเขาเห็นบอกว่ามันบ่มีแนวเขาย่านบอก
มันย่านยังจะคลองเฮือนมันก็นอนอยู่นะฮะ
โอ้
นางทีแล้วก็นอนอยู่ในเฮือนค่ะแล้วก็มีห้องหนึ่งอีให้นางทีนอน เจ้าเพิ่นก็นอนอยู่ในหัน บ้านหลังเดียวกันเลย
หักบ่พี่น้องมันอยู่ได้บ่แม่ อืม
อยู่ได้อยู่เด้อบ่ได้เฮ็ดอิหยังไม่แต่แต่ทำเวียกบ้านหั้นแล้วอืม
เออ อืมไปอยู่
เมื่อไปที่แรกหากินเลี้ยงจัดงานเลี้ยง
อืม
เลี้ยงปีใหม่ตรุษจีนนี่แหละคนก็หลายหลายเพิ่นว่า
อืม
เอาก็ล้างผักล้างถ้วยล้างจานหั่นผัก
อืม
มือไปที่แรกค่ะ
อืม
ซอยหั่นแหละ
เออ
นะ
มันถนัดทางนี้ก็อยู่แบบนี้แล้วทิ้งค่ะอืม
คนมักเฮ็ดเวียกบ้าน
เออนั่นแหละ
เวียกบ้านมันถนัดมันเวียกผู้หญิง
อืม
กวาดบ้านถูบ้านเฮือนเราซักเสื้อผ้ามีเท่านั้นน่ะเวียกเฮือนเราซักเสื้อผ้ากวาดบ้านถูบ้าน ถ้ารีดผ้าน่ะคือสิบ่เป็นดอก
ยังมันมีไปฮักมันยังบ่เป็น
อืม รีดผ้าน่ะบ่เป็นรีดผ้านะ
อืม ต้องมีคนอัน
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
ต้องมีคนสอนก่อน เสื้อผ้าเนี่ยมันต้องรีดแต่พวกกันเขาบริษัท
ข้อยไปตลาดก่อนข้อยสิไปถามว่าเป็นจั่งใดคนงานใหม่
เออเออ อืม
ข้อยจะไปถามนางทีเพิ่น เป็นจั่งใดนางทีทีคนงานใหม่ สิว่าได้ลูกสาวเจ้า คือผู้หญิงนะเพิ่นว่า
อืม
บ่ได้คือผู้ชายคือผู้หญิงหลานเจ้าหั่นว่า
อืมนี่แหงอยากได้นมแต่ว่าอยากได้นม
อืมอืม บ่ได้คือผู้ชายจักดี้คือผู้หญิงนะบ่เป็นตาแพงแล้วว่ะ
อืม อืม
ผัวเราคมอยู่
อืม
บ่หั้นแหล้วพอเพิ่นบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วบ่ฮู้เจ้าก็ถามเด้อเขาบอก
อืม
ถามเพิ่นเพิ่นว่าบ่ถาม แล้วได้เจ้าบ่ฮู้เจ้าถามเพิ่นให้เฮ็ดหยังก็ถามเพิ่นมีหยังแหน่มีหยังแหน่ถามเพิ่น
อืม
อืมก็บอกไปนั่นก็มีแต่เพิ่นผู้เดียวเลยอยู่หั่นน่ะ อันนี้ก็ธนาคารอันนี้ก็เฮือนลาวแปะกับธนาคารเลยธนาคารเวียดในลาวเวียดนะ
อืม
แต่ของลาวคือกันอันนั้นก็ได้เรียก
บ่
สาขาลาวคือกัน
เออ
เรามีหลายเฮือนหลายหนังสือจะสิไปเฮือนทั้งไหนอยากได้ไปเมียนหลายเฮือนเนี่ยก็บ่ฮู้ มีเฮือนหลายหลัง
โอ้ เราให้เพิ่นแล้วเขาทำหากันมา อันยา
ยาฮะ
ก็อืมจับส่งค่ะ ยาบำรุงไป กับข้าวอืม เขามาม่างใส่ตู้แล้วก็ คนขี้แกบลงไปใส่ฝุ่นให้มา ตู้ มาใส่
เพิ่นเฮ็ดหยังยังเผาถ่านอยู่บ่
อืมอันนี้ให้เขาทาน
ยังเผาอยู่บ่ยังเผาถ่านอยู่
ทานอืม กูนอนรับรถไฟใหม่เขาว่าไหนลูกเลยว่าได้
อืม
<laughs> กูนอนเพ้อรับเพิ่นว่าโอ
อืม้ ไฟไหม้ถ่านเพิ่น
อืม แล้วได้ใช้ทานคนละสามซอก
บอกเพิ่นแล้วบ่ให้กินเวลาท้องว่าง
บอกเลยเด้มันตีสองตีสามสองว่ามึงห้ามกินหยังจักชิ้นเขาว่า
บ่ายโมงแล้วให้กินยาน่ะ
อืม อืม อ่า
สามโมงเช้าสี่โมงเช้ามันสิฮ้องอูกอูกรถท้องเห็นลั่นตับตับตับ
สามสามโมงห้องห้องก่อนนะภาพอืม
สี่โมงแล้วมันสิพาปวดท้อง
เพิ่ม อืม
แบบนั้นมันถ่ายอยู่ท้อง จะออกเบิดเลย
มันมาขายอย่างไรเงา จะเรียกขายหรอกวัดพัวแหละเมียเนาะเออ มันผัวหรือเมียเนาะ มือได้มันมันไปการมันมาแต่เช้ายังนี่ มันพูดแล้วก็ชี้คนนะของหวานเด้อหวานหวานเด้อว่า อืม
ขายหยัง
พูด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 อยู่พูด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  พูด
เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาลินน้ำนางลา
บาย
โอเคบาย
นี่ ยา